กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพอคนเดิมนะไอคลิปที่ผมลงไปไฟล์มันเสีย ครับก็ใส่คือมันต้องใส่ซับอีกผมเลยมาเล่นคนเดียวนะใช่หรอเดี๋ยวผมพาเล่นให้ดูจริงมันเล่นไงนะ ก็รอนะ โอ้ยเข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวช่วงนี้ผมปิดเทอมละก็คือผมทำอะไรเสร็จละเดี๋ยวผมจะอาจจะทำ intro หรือไม่ก็ทำคลิปเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นแน่ๆแหละ ค้างเลยแป๊บนึงมันโหลดอยู่ โอ้ย เดี๋ยวผมตัดไปตอนเสร็จแล้วกัน โอเค ว้ามาแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ย ปิงหน่อยปิงหน่อย โอ้ เจอ ผมขออนุญาตเข้าเสียงจริงนะ ครับ อ่ะประมาณนี้ก่อน รับแรกคนนึงครับ เรียกมาข้างนอกเร็วเออโอเค แล้วตัวต้นเกมมาไม่มี แล้ว โอเคผมวางบ้านเลยมัน แล้วมาวางอะไรข้างในนี้โอ้โห โอ้ชีวิต อ่ะข้ามผมเชื่อว่าข้ามได้ ตอนแรกก็จะเล่นลำบากหน่อยอย่างนี้แหละผมก็ทนหน่อยกัน yes เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะทำอีกคลิปหนึ่งไหม อืม อาจจะไม่ตัดเยอะนะ ผมจะใส่เรื่องใส่ตามแบบใส่เรื่องไปหรอก เพื่อน มึงบาร์บีคิวไหมทุกคน ดีเลย กินไหมอร่อย อร่อย กินไหมเพื่อน เป็นไงเพื่อนบอกกิน ผมว่าผมต้องเริ่มวางตัวละครแล้วแต่ไม่เป็นไรตรงนี้แบกได้อยู่ ผมจะวางตัวนี้ตัวบินแต่รอเงินแป๊บนึง ไปกันเลย ไปกันเลย แต่ตอนเช้าเนี่ยลงไปขนาดนี้เลย เนี่ยมาดูเวลาผมได้ดิมาตอนเช้า ทำได้ไหมก็จะสุดโหดไปเลยจริงเลย นี่ตัวบิน เป็นหนึ่งในตัวที่เด็กใหม่ควรซื้อนะผมว่า แม้แต่ราคาแพงแต่คุ้ม สำหรับคนที่ยังไม่เปิดล็อกเวลนะ นี่เพื่อนอัปเกรดแล้วเนาะ เอาให้มันได้ถึงนะ อัปเกรดเลย มัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปย่อยอีกทีนึงว่าแบบไหนแบบ ขั้นตอนที่เด็กใหม่ควรทำและไม่ควรทำนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้อีกทีเนาะเดี๋ยวผมมาเล่นสอนวิธีการเล่นก่อน เกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense ไม่ใช่เหมือน Toilet Tower Defense นะมันไม่ได้แลกเปลี่ยนกันได้ แต่มันช่วยกันได้นะครับ ช่วยกันได้ดีกว่าเพราะงั้น แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือกราฟิกเกมนี้มันค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็ลื่นด้วย สิ่งที่คุณควรรู้เลยเนี่ย คือ skill ของแต่ละตัวละครมันจะมีลักษณะที่ต่างกันนะ นี่เลย อย่างเช่นถ้าบางตัวก็แตกต่างกันเรื่องตั้งแต่เรื่องนะ ผมตัดไปตอนที่ผมอัปเกรดอะไรเสร็จไปกันนะ เอาละผมก็ได้เงินมาสัก 3,000 กว่าแล้วนะหลังจากที่เอ็กเกรดนิดนึงทีเดียวทีเดียว แล้วเกมนี้จะไม่เหมือนทาเลทาวมันจำได้ผมเคยเล่นอยู่แต่ เหมือนว่าผม ก็ได้มาแลกกันมาเมื่อก่อนก็เคยมีอยู่ปัจจุบันก็ แก่เกินดิ เมื่อกี้เห็นคนอยู่ดูก็ตอนนี้ ผมนี้ผมครับนะครับคือมันก็เป็นกระปุก นี่ เวอร์ บ้านต่อเลย นี่ครับคือ แป๊บนึงแป๊บนึงหลุดนิดหน่อยหลุดนิดหน่อย ภาพมันผมไม่รู้ว่าภาพมันใช้อะไรผมจะใช้กล้อง Roblox ดีไหมกล้อง Roblox ไม่ได้ผม อัพเลย เดี๋ยวผมจะบอก 5 ทริคที่เด็กใหม่มักทำพลาด เออเป็นคลิปหน้าผมจะพาให้ แล้วก็อาจจะเป็นอีกคลิปนึงก่อนที่ผมจะทำนะเพราะว่าอันนี้ ผมอยากพาทำอีเวนต์ไม่ใช่หรอกแม่งอยากได้ผมอยากได้ตัวละคร ได้ตัวละครใหม่ แต่ว่ามันน่าสนใจ เออยิง โอเคจากนั้นผมก็จะ วางตรง หน้าต่างนี้ อันนี้แบบไม่ใส่ skin นะ เออถ้าใส่ skin มัน ดูต่างหน้ามากเลย แบบเห็นไม่ต่างหน้าแต่ต่างมากกว่า นี่เพื่อนวางระเบิดของ ยิงเลยนั่นมันย้ายที่นะฮะ ไม่เลยว่าข้างเกบีก็ไปแบบเป็นเกม นะ อืม เดี๋ยวว่าเป็นชุมชนเลยอะต้องลบ น่าจริงนะ อืม ก็ตอนนี้เลย เอออย่างนั้นแหละ โอเค ผมว่าผมเก็บเงินต่อไป จริงๆผมได้อัปเกรดไม่อัปเกรดผมเปลี่ยนต่อ ไม่ใช่หรอกถ้าคุณเล่นโหมด Infinity นะมันจะมีโอกาสได้ไปกินด้วยนะถ้าผมทำได้ผมเลิกกิน เดี๋ยวค่อย โอ้โหมามา มาบ้านสามี ทำไมต้องมา ที่เป็น เออ ยิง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  ปุ๊บ ลง ทีนี้ผมมองเห็น ล่างดำอยู่เกินก็ดีนะ เป็นช้าทีนี้เห็นมาแล้วที โอ้ยมีคนโทรมาแป๊บนึงนะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง ถ้าที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมัน เรารับ นิดหน่อยเอง บอสนะ ใช่ ใช่นี้ต้องนะ จริง ใช่ ไปเลย ก็แบบถือว่า ใช้ได้นะ กับการเล่นครั้งนี้ของผม ผมมองว่าถ้ามีคนอยากจะเล่นอะหนึ่งคุณต้องมีทีมที่แข็งแกร่ง พยายามแบกคนให้มาถึงเวลแถวๆ30คุณก็จะซื้อประมาณเซตผมได้นะครับ เอาจริงเซตผมก็มี อื่นๆอีก ประมาณอีก3ตัวนะ แต่ผมใช้เซตยังไงอะเซตโจมตีหนักต้นเกมอะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบว่า สายโจมตีแบบไม่มีเงินเลยอะผมคือไม่มีเงินต้นเกมอะตัวละครผมเพราะฉะนั้นอย่าทำแบบผมถ้าไม่มีทีมแนะนำถ้าคุณอยากฟาร์มคนเดียวอะหรือคุณเล่นโซโล่อะคุณต้องเอาตัวที่แบบว่าไงอะพึ่งตัวเองได้นะครับ แต่ผมแนะนำไม่ต้องเล่นโซโล่ก็ได้มันอย่างน้อยพาคนอื่นเข้าทีมก็ไม่ได้เกินคำว่าลำบากนะครับ แนะนำแนะนำแล้วก็ถือว่าอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้น กดด้วยไม่กดคุณเป็นเกย์